สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็เอาช้างมา
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะครับ
แห่งาน บ้านผมนะครับแห่งานกฐินนะครับ บ้านศาลานะครับ ก็วันนี้ก็ มาร่วมด้วยกับเขาผม ช่วยทำบุญนะครับ ช่วยบุญ ของกฐินบ้านผมนะครับ ก็วันนี้ก็มีคุณแม่พี่ญาติพี่น้องครับนะครับ มาช่วยกันร่วมทำบุญนะครับ ก็มีช้างขบวนแห่นะครับ ก็ มีพลายทองใบ มีบัวบานนะครับผม แล้วก็
นะครับช้าง
น้อง
นำบุญนะครับ
สมหญิง
กฐินนี้นะครับไปทอดถวาย
แล้วก็
วัดป่าศาลาสนม่วงงามของพวกเรา
พลายเสาห้า น้องปุ้มปุ้ย
ครับสำนักสงฆ์ของพวกเรานะครับช้างไปเรื่อยๆอาศัยฝนก็มาด้วยครับสายฝน
แม่กำไล น้องสายฝน แม่
ช้างเล็กช้างน้อยช้างใหญ่นะครับ ถือว่ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมา
ทองใบครับผม
แห่กฐิน ชุมชนของเราในปีนี้นะครับก็ขอบคุณเจ้าของช้าง
<laughs> นี่ก็มา ช่วยกันแห่นะครับผมมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ขอบคุณควานช้างทุกๆคนด้วยนะครับ
ก็อาจจะ แขกก็อาจจะไม่เยอะครับ ก็ธรรมดาครับบ้านนอกครับผมก็เขตหมู่บ้านชนน้อยครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ เราก็มาช่วยกัน แบบ บ้านเราเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น กันกล้วยนะครับ
อย่าสู้ไหมหมุน
กันกล้วยก็ มาจากบ้านม่วงงามนะครับ บ้านหัวแตกนะครับ
โอ้ยล่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขามาแบบไหนมาสูตรไหนครับ ก็เขามา
นะครับไปเรื่อยๆ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในการแห่นะครับผม
อย่าสู้หมุน
บุญนี้ยิ่งใหญ่นะครับบุญนี้อย่างไรนะครับ
ควานก็อาจจะ บ้าๆหน่อยครับควานนะครับ
ด้วยความสวัสดิภาพนะครับทั้งคนทั้งช้าง
ก็
สัตว์
นะครับก็มีเด็กๆครับผมมาช่วยกันแห่งานนะครับ
นะครับ
อันนี้น้องวันใหม่ครับเอ้ยน้
น้องวันใหม่น้องวันใหม่อยู่บ้านครับ
องสายฝน น้องสายฝน
น้องสายฝนครับผม
<coughs> น้องสายฝนครับผม นี่ครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เอ๊ะนึกต้องเอ๊ะสมัยนึก ก่อนเฮ้ยไหมเอ้ยไหม เอ้ยไหมเอ้ยสังคมอันไหนเฮ้ยสังคม เบอร์สองเด้อเบอร์สองเด้อ
มาอย่าสู้กับดิงเฮ็ด การก็กับบอลมา
ไม่จะกลัวกันเด้อ อาสาว
ให้เด้พี่ออนเจ้าหนูโก้ไหม
จะยุ่งมาไหมเอ้ยไหมเอ้ยแล้วคือ
เบียดไป
ไม่ โจคือสุดยอด โจคือสุดยอดเลย
ว่าตะบนหนึ่งกี่หน่อย
เด็ดไม่จุดเด็ด
เอ้ยไม่กี่กี่หน่อย
ขึ้นแล้ว
เฮ้ยดึงออกคือดึงออกเจ๊หน่อย
เห็นบ่ นี่เจ๊ไม่ลงไม่โจกันเลย
ครับกฐินปีนี้นะครับก็ถือว่ายิ่งใหญ่
ไปจำคนเลยที่ไปจำคนเลยเป็นไป
นี่นี่นี่
นะครับอลังการเลยนะครับกฐิน
เฮ้ย นี่นี่
เจอไหมไม่เกิดไม่เห็น
ช้าง บ้านศาลาสนุกม่วงงามของพวกเรานะครับตำบลกระยองนะครับ
เฮ็ดมาบ้าไม่สิเจอ โทษครับผม
ไม่เห็นหรอลิง
โอ้ย
เห็นคือไงไปแต่เด็กไปแล้วเห็น
โดยการนำของท่านประธานอุปถัมภ์นะครับ
ไม่กำเรือ ฮะ ดาวบ้านมันก็
คุณบุญเสริมคุณราตรีเหมบินนะครับ
ว่ากู นี่ครับผม
จากจังหวัดอยุธยานะพร้อมด้วยครอบครัวนะครับ คุณวิจิตรานะครับเหมบินนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นกฐิน บุญบารมีนะครับของ ช้างหลายๆเชือกนะครับได้มา ร่วมด้วยช่วยกันได้นำบุญนะครับเข้ามาในสู่ชุมชน
อันนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับไอ้รุ่นอันนี้รุ่นพี่ประมาณ2 ปี 3 ปีครับ
คนบ้านเรานะครับบ้านศาลาของเรานะครับพี่น้องก็ขบวนกฐินก็ไปเรื่อยๆครับไปช้าๆนะครับไม่ต้องเร่งเท่าไหร่นะครับ
มาบุญทองครับผมแต่ตัวเล็กกว่า 25 นะครับ
ช้างก็
จะพูดไอ้ไฟจ้ะ
อยู่ในระเบียบวินัยนะครับ
นี่
ภาพที่สวยงามครับขบวนช้างครับร่วมกันแห่กฐินนะครับโดยเฉพาะเป็นช้างจากบ้านศาลาทุกเชือกนะครับ
ครับอันนี้งานธรรมดางานบ้านผมก็ ประมาณนี้ครับช้างเยอะอยู่ครับแต่พอดี ในงานแห่ก็ คนอาจจะ บางคนก็เลี้ยง2ตัว3ตัวอย่างนี้ครับ <coughs> ก็เลยแบบ
ถือว่าปีนี้ดีพี่น้องนะครับที่
ไม่มีช้าง ช้างขี่มาร่วมนะครับก็ไม่มีควาน
เราได้มีช้างบ้านเรานะครับได้ มาร่วมขบวนแห่กฐินนะครับ
ก็ มาร่วมทำบุญกันนะครับ
เป็นบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ใน งานบ้านผมนะครับงานกฐิน
เป็นบ้านของเราเองชุมชนเราเอง
อันนี้จะเป็นน้องสายฝนนะครับ
ซึ่งก็เป็นชุมชนชาวช้าง
นะครับเสาห้าครับเสาห้าก็มาครับ
นะครับก็มี มากมายหลายอย่างนะครับเกือบ 50 เชือกก็
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าได้นะครับ
อันนี้นี่ครับคือเสาห้าครับผม
เกือบ 50 เชือกชุมชนนะครับ
วันนี้ก็มาด้วยกันครับ
ชุมชนของเราวันนี้ก็มีช้างส่วนหนึ่งนะครับมาร่วมขบวนกฐินนะครับ
นี่ครับน้องสายฝนนะครับ
ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่
อันนี้จะเดินหลังน้องสายฝนครับ
หมู่บ้านของเราครับจะได้ เป็นชุมชนคนช้างกฐินช้างสร้างวัฒนธรรมนะครับในการแห่กฐินทุกๆปีครับนำผู้มีบุญนำผู้ที่มีวาสนา ผู้ที่มีกตังผู้มีศรัทธานะครับมา
เราน้องสายฝนไปแล้ว
ทำบุญที่วัดบ้านเรานะครับนั่งช้างฟังธรรมะนั่งช้างแห่กฐิน
ผมจะเดินตามครับผม
นั่งช้างถวายผ้าป่า
ดูครับมากับแม่กำไรนะครับ
นะครับหรือว่าจะนั่งช้าง
อึงเล็ก เจ๊จิ๋ว
มาปฏิบัติธรรมฟังธรรมะที่ชุมชนของเรานะครับซึ่งเป็น วัดป่าที่มีต้นไม้ สวยงามนะครับ เป็นที่สงบนะครับ เหมาะสมนะครับมากมายนะครับฉะนั้นก็ในอนาคตนี้นะครับชุมชนของเราก็จะเป็นชุมชนนวัดวิถีนะครับนวัดวิถี การท่องเที่ยวคนกับช้างเป็นชุมชนหนึ่งนะครับที่อาจจะมีชื่อเสียงนะครับระดับประเทศนะครับพี่น้อง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5
เราต้องร่วมด้วยช่วยกันจริงๆนะครับถึงจะ สู่ความสำเร็จถึงจุดนั้นนะครับ
ไองานนี้ประมาณก็ช้างประมาณ18 20 ตัวครับผม
ขอบคุณครับ FC ช้างทุกเชือกนะครับ ที่ได้มาไลฟ์สดถ่ายทำนะครับใคร เรื่อยๆนะครับถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้เดี๋ยวปีหน้านะครับจะให้ FC
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะถึงวันแล้วครับผมก็เหลืออีก
ช้างทุกเชือกนะครับได้จัดกฐินอีกนะครับ
ประมาณอีก
ร่วมกับ
ไม่ไกลครับผม
ประธานอุปถัมภ์ของเรานะครับในอนาคตนะครับอันนี้คือหวังไว้อย่างนั้นนะครับ
อันนี้จะเป็นน้องปุ้มปุ้ยนะครับ น้องปุ้ยก็จะมาด้วยครับ
ไม่ว่าจะเป็น FC สายฝนวัดป่าเจียง
ปุ้ย
FC เสาห้า FC หลายๆ FC นะครับตัวนี้เห็น ถ่ายทอดไลฟ์สดไปนะครับไปให้แฟนคลับนะครับ ของแต่ละคนนะครับได้ ดูได้ชมนะครับเป็นตัวอย่าง
แต่ว่า คือปุ้ย
เดี๋ยวจะได้ ขอบริจาคมาร่วมบุญสร้างศาลาการเปลี่ยนของวัดป่าศาลาสนุกงามของเราให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะครับเป็น
นี่ครับหมามุมโรงครับ แต่รุ่นเดียวกัน
ที่ ดึงดูดนะครับของคน ทั่วไปนะครับให้มาดูมาเที่ยวมาชมนะครับรูปแบบการก่อสร้างจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะ สวยงามนะครับ บนขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับของ ศาลาการเปลี่ยนของเรานะครับเดี๋ยวก็ได้รับคำแนะนำดีๆนะครับจากผู้ที่
เมื่อกี้
บอกกล่าวนะครับหลายอย่างนะครับในชุมชนของพวกเรา
กล้องมันสั่นครับผม
นะครับตอนนี้ก็ขบวนกฐินนะครับได้เดินทางมาถึงบริเวณวัด
ฮะ คือไปบ่ คือไปฮะ
ป่าศาลาสนมม่วงงามนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ครับ <laughs> เนี่ยบ้านผมครับ
โดย คุณทองใบนะครับ คุณทองใบ
<laughs> ก็ให้มาบุรีครับ
เอารถมาเลยครับรถ
<laughs> นี่ครับมาส่ง รู้สึกว่าเสาห้าจะสูงกว่าครับผมเสาห้าจะสูงกว่าครับผม เขาเป็นพี่มัน3 ปีครับ อ๋อ เขา เกิดก่อนเสาห้า3 ปีนะครับแต่ตัวเล็กกว่าเสาห้านะครับผมก็ นี่ครับมาส่ง ก็ งาเขาจะ
วันนี้ช้างนะครับ
สวยครับผม
มาร่วมขบวนแห่นะครับมาส่งบุญ
ก็อันนี้ก็ถึงวัดแล้วครับผม
ช้างร่วมส่งบุญผู้มีบุญนะครับส่งผู้มีบุญนะครับได้
ก็ถึงวัดแล้วครับผมก็ท่านใดดูคลิปนี้ก็
มา ถึงวัดนะครับ มาร่วมขบวนแห่ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเสาห้าด้วยครับผม อาจจะ
ระหว่างคนกับช้างวิถีชีวิต
ไม่เด่นไม่ดังนะครับผมแต่ก็มี
ที่ไม่มีใคร นะครับมีที่นี้ที่เดียวนะครับในหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์
นึก มี แบบสาระในการอยากค้นหานะครับ
โดยเฉพาะวันนี้คือหมู่บ้านช้างบ้านศาลานะครับ
ผมก็
หมู่ 11นะครับท่านก็
ฝากอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมก็
มีช้างมากมายนะครับหลายหลายอย่างพี่น้องนะครับ
ในชีวิต
วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเป็นนิมิตหมายที่
ของควานช้างนะครับก็ มีงานแล้วก็ช่วยกัน
ดีที่สุดนะครับที่ท่านควรช้างเราได้มีโอกาสมาร่วมบุญนะครับ
ช่วยกันนะครับ แล้วก็
ช้างมานำบุญนะครับและนำ
อย่างนี้ครับบ้านผมก็
ท่านเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับ
อาจจะเป็นชุมชนเล็กๆอีกชุมชนหนึ่งนะครับก็
ใจกุศลนะครับทุกท่านนะครับได้นั่งหลังช้าง
แต่ช้างก็เยอะ
มาร่วมขบวนแห่
เกือบเท่าบ้านกลางนะครับหมู่บ้านช้างเลยครับเพราะว่า
นำกฐินมาสู่บริเวณ วัดป่าศาลาสโนม่วงงามของเรานะครับ
ช้างผมนี่ก็ เป็นผู้เลี้ยงช้างมาแต่กำเนิดนะครับก็เป็นบรรพบุรุษมา ก็มา ร่วมด้วยช่วยกันในงานบุญนะครับ ก็ท่านใดดูคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับผม ช่องพลายเสาร์ 5นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ฝั่ง
ขอบคุณครับ
ซ้ายมือก็จะเป็นศาลาการเปรียญที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
นิ่ง
ท่านประธานประธานท่านให้